ไฮโซสาวรีวิวเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในต่างประเทศ สุดรันทดถูกมองเป็นแค่ทาสกำลังเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์อย่างมาก เมื่อไฮโซสาวตระกูลดังอย่าง บิวอรจิรา บัณฑูรจินดา ทายาทนักธุรกิจหมื่นล้านลูกสาว จรูญศักดิ์ บัณฑูรจินดา หุ้นส่วนใหญ่เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ในเครือ เอ พี เล่าประสบการณ์ใช้ชีวิตในประเทศแคนาดา ผ่าน toktok บิวจินดา Beaujonda สามสิบห้า โดย บิวอรจิราเล่าประสบการณ์อยู่แคนาดาว่า ขนาดเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนผ่านการคัดเลือกจากรัฐบาล ยังถูกบลูลี่เหมือนเราไม่ใช่คน โดยเฉพาะคนไทย และประเทศเพื่อนบ้านเรื่องของบิวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประมาณสิบปีที่แล้ว บิวไปอยู่แคนาดาในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยน มีการสอบชิงทุนผ่านโดยกระทรวงและผ่านรัฐบาลของประเทศแคนาดาอย่างถูกต้อง ต้องบอกว่าตอนนั้นบิวสอบข้อเขียนพูดอ่านเขียนผ่าน แต่เราไม่สามารถสื่อสารเป็นประโยคภาษาอังกฤษกับต่างชาติได้ แน่นอนการไปครั้งนั้นเราจะมีปัญหาเรื่องภาษากับเขาแน่นอน ตอนที่เราสอบชิงทุนได้ตอนนั่นเรียนมปลาย ก่อนไปเราจะดีใจมากได้ไปเรียนต่างประเทศชีวิตคงสวยหรู คงได้ไปเที่ยวในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยน แต่พอไปถึงเราต้องไปอาศัยอยู่กับ host family ไปอาศัยอยู่กับครอบครัวที่ทางรัฐบาลเขาจัดให้เราต้องบอกก่อนว่าการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เราจะไปอยู่อาศัยสองแบบคือแบบ host family กับพักอาศัยกับองค์กรตัวบิวเองอยู่กับ host family คิดว่าจะเป็นอิสระเขาคงใจดีกับเราแต่เปล่าเลยเราไปอยู่ในฐานะคนรับใช้แม่บ้านง่ายๆ นางทาสนั่นแหละทำงานบ้านทุกอย่างแม้แต่เลี้ยงลูกให้เขา พอเรากลับจากโรงเรียนเราก็ต้องทำความสะอาดบ้านทุกอย่างทำอาหารเรียกง่ายๆว่าเป็นแม่บ้านบ้านแหละ หากเราทำไม่ถูกใจเขาใช้ความรุนแรง ถ้าเราพูดกับเขาไม่รู้เรื่องเขาก็จะตบหน้าเรา ตบคือตบนะคะ ไม่ใช่ตบแบบสั่งสอนตบแบบใช้อารมณ์แล้วก็ด่าเราเหมือนตามข่าวที่เราเห็นชาวพม่า ลาวเขมร มาทำงานเป็นแม่บ้านในบ้านเราบางคนถูกทำร้ายร่างกายถูกกดขี่บางคนถูกข่มขืนไม่ต่างจากบ้านเราเลย พวกฝรั่งพอรู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาจะมองว่าเรายากจนเป็นพวกลี้ภัยมาอาศัยบ้านเขากิน เป็นตัวถ่วงความเจริญเมืองไทยขี่ช้างออกจากป่าส่วนนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยกันที่มาจากทวีปยุโรปเขาก็มองว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ขายตัว ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะข่าวประเทศไทยที่ออกในสื่อต่างประเทศก็มีพวกผับบาร์ย่านพัทยาประมาณนั้น บอกตามตรงโคตรเจ็บใจมาดูถูกกันแบบนี้คนไทยจะไม่ได้รับการยอมรับที่นั่น เขาจะมองคนเอเชียยากจน มองเราไม่เป็นคน เวลาไปเรียนก็จะไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบคนเอเชียต้องคบกันเองเพราะแต่ละคนจะโดนทำร้ายเหมือนเหมือนกัน แต่บิวโดนหนักสุดถูกทำร้ายร่างกายตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกพ่อแม่ ไม่กล้าฟ้องครูเพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ที่นั่นจนครบสัญญาหนึ่งปีบิวอาจเป็นคนที่อดทนเก่งแต่เพื่อนเอเชียบางคนร้องไห้ทุกวันโดนใช้แรงงานเยี่ยงทาสเหมือนกัน จะบอกว่าฝรั่งส่วนมากที่มีเมียคนไทย ก็เพราะเขาต้องการหาคนดูแลยามแก่ยามเฒ่า เห็นหญิงไทยหน้าเงิน ซื้อได้ด้วยเงินเขาจะไม่ค่อยมองหญิงไทยเป็นเมียหรอก มองเป็นนางทาสมากกว่า และนี่คือประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่แคนาดา พอจบหนึ่งปีกลับบ้านสัญญากับตัวเองไม่ขอกลับไปอยู่ต่างแดนอีกเลย อยู่เมืองไทยนี่แหละสบายที่สุดแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือประสบการณ์ส่วนตัวที่บิวเจอ บางคนอาจจะโชคดีหรือโชคร้ายกว่าบิวก็ได้นะคะ